โอ้ใครชอบแบบนมเมลอนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ โคตรดีมากกำลังคุมอาหารคุมแป้งคุมน้ำตาลอยู่หรือเปล่าครับ เออลดแป้งลดน้ำตาลเยอะๆระวังโหยนะ อยากกินน้ำหวานแบบไม่มีน้ำตาลไม่ต้องอดครับ เอาตัวนี้ไปชงกินได้เลยมันเป็นตัวสลับศูนย์แคลครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมลอนนะ ชงกับน้ำเปล่าโซดาใส่กับนมได้นะครับ เราชงกับน้ำเปล่าไปหลายแก้วแล้ว ตัวนั้นศูนย์แคลเลยนะ แต่ว่าวันนี้นะผมเราจะมาใช้เมลอนชงกับนมจืดนะ อร่อยมาก ถ้าใส่กับนมคือแม่งโคตรดีนะผมไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีแคลอรี่เพิ่ม วิธีการชงก็ง่ายมากๆนะครับ ใส่นมจืดแล้วก็ใส่เมลอนลงไป คนๆ ชิมจบครับ และนี่คือนมเมลอนของเรานะครับผม กลิ่นแม่งโคตรดี หอมมากตัวนี้คือแบบเหมือนเรากินนมจืดเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรสชาติกับกลิ่นของเมลอนที่หอมมากๆนะครับ โอ้ใครชอบแบบนมเมลอนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ โคตรดีมาก สั่งซื้อตัวนี้ในตะกร้าเลย ราคาไม่ได้แพงเลยนะครับผมหนึ่งขวดแบบนี้นะ ชงได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ แก้วเลยนะ ตกแก้วหนึ่งไม่ถึง สอง บาท ลองดูครับในตะกร้า